ว่าที่พอลอยขอ
24 รายการ อย่าไปออกผมนะไม่ได้นะ
ป้ายไปกินนม ครับ ที่เพี้ยนที่อาละวาด ก็จะมีมาตรการอันนั้นคือมาตรการป้องกันจับกุมส่วนปราบปรามก็คือ ตรงนี้ครับ ก็มีไม้เนี่ยมันไม้ใหญ่ ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับ ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิจประภัสร์ และก็ท่านผู้ว่า วิสาภูลศิริรัตน์นะครับ ได้ ทางตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรได้ตามดำเนินการตามมาตรการ นะครับตั้งแต่วันที่ 10 จนถึงวันที่ 8 10 ตุลาจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับผ่านมา 6 วันนะครับผลการ ดำเนินการกวาดล้างอาวุธสงครามอาวุธปืน เครื่องวัตถุระเบิดเครื่องกระสุนนะครับแล้วก็ยาเสพติดนะครับก็ได้อาวุธปืนทั้งไม่มีทะเบียนและก็มีทะเบียน ยาเสพติดทั้งผู้ครอบครองผู้จำหน่ายแล้วก็ผู้เสพ นะครับรายละเอียดตามปรากฏที่ได้แจกท่านสื่อมวลชนไปให้ทราบไปแล้วนะครับแล้วก็ในวันนี้เองท่านผู้ว่าได้มาให้เกียรติ มาร่วมงานวันตำรวจนะครับก็ทางตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรก็ได้นำเรียนท่านผู้ว่าไปแล้วว่า จากการตรวจสอบปัสสาวะนะครับในข้าราชการตำรวจทั้งหมด 1,297 นายนะครับตำรวจจังหวัดชุมพรทั้งหมดนะครับปลอดยาเสพติดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ท่านผู้ว่าจะมีอะไร แจ้งเพิ่มเติม
นะครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับเรียนท่านผู้การ จังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็ผู้แทน หน่วยทหารมทบนะครับท่านผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านนะครับเรียนว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมก็คุยท่านผู้การคุยทางปปส.คุยท่านรองสมพรคุยท่านปลัดจังหวัดนะครับเรามีการท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมีการคุยกันทันทีเลยนะครับก็คุยกันเพื่อทำยังไงไม่ให้ชุมพรเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาในวันที่คุยกันนะครับเราบอกว่าเรา ที่จังหวัดมีนะครับก็ตรวจมาก็สะอาดไปนะครับอันที่สองคือทางกองร้อยอสจก็ตรวจเรียบร้อยนะครับก็ขาวไม่มีบวกเลยนะครับแล้วก็ตามอำเภอต่างๆทยอยตรวจออกมาก็แจ้งรายงานมาเดี๋ยวผม จะ ตามแล้วก็นำมาเรียนท่านเพิ่มอีกนะครับตอนนี้ที่รายงานมาทุกอำเภอมีหลายอำเภอที่ตรวจมาเนี่ยก็ไม่มีตรวจปัสสาวะบวกเลยนะครับ นี่ตอนนี้เป็นเบื้องต้น ที่เราต้องทำก่อนนะแล้วผมเรียนนะครับว่าตั้งแต่ที่มาเนี่ยครับ ที่รับข้อมูลพี่น้องชาวชุมพรก็บอกว่าช่วยดูเรื่องปัญหายาเสพติดขึ้นมาหน่อยนะครับพอดีก็รับจะดำเนินการให้พอดีเรื่องหนองบัวลำพูมา เกิดขึ้นมานะครับก็เลยเป็นวาระเร่งด่วนที่ผมกับท่านผู้การได้คุยกันนะฮะแล้วเราก็มีการสั่งการมีการดำเนินการไป ก่อนที่ท่านคณะท่านนายกรัฐมนตรีจะเรียกประชุม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและออกแนวปฏิบัติมาแต่ว่าที่เราคุยกันก็ปรากฏว่าสอดคล้องเป็นแนวเดียวกับที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีได้ประชุมและมีแนวทางให้ส่วนราชการต่างๆปฏิบัตินะครับในเรื่องของการกวาดล้างอาวุธปืนเนี่ยเป็นเรื่องที่ในเรื่องการป้องกันและปราบปรามที่ทางตำรวจรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับที่ว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านกระทรวงมหาดไทยสั่งการมาแล้วนะครับว่าต่อไปเนี่ย การจะอนุญาตให้มีอาวุธปืนเนี่ยคนที่ซื้อเนี่ยจะต้องถูกตรวจสอบพฤติกรรมตรวจสอบสภาพจิตอย่างละเอียดเลยคนที่ ครอบครองอาวุธปืนอยู่ มีเหตุอันควรสงสัยว่าจะมีพฤติกรรมใน รายงานมาก็จะมีการเพิกถอนตามระเบียบต่อไปนะฮะอันนี้ผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อเรียนไปอย่างพี่น้องประชาชนชาวชุมพรได้มั่นใจมือของผู้ที่ไม่สมควรนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอาวุธปืนที่เราทำกันมาผู้ค้าผู้ที่มี สมควรนำตัวออกจากชุมชนจะเข้าไปรวมที่ศูนย์ยาไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้นมานะครับขออนุญาตกลับเรียนเพิ่มเติมครับ ค่อนข้างจะยากมากถ้าเอาความเป็นจริงนะทำแบบว่าขาวที่มียาเสพติดเนี่ยแต่ผมเรียนว่าด้วยความตั้งใจของผมด้วยความตั้งใจของการความตั้งใจของทีมงานทุกคนนะเราจะทำให้ขาวนี่มันยังหลายสีนะมันมีนะฮะคุยตรงๆคุยตรงๆว่า ยามันกระจายอยู่ทั่วไปแต่ทำยังไงไม่ให้มีน้อยที่สุดแล้วก็ไม่ให้เกิดพฤติกรรมที่เกิดเหตุร้ายอย่างนั้นขึ้นมาผมเรียนว่าถ้าเราได้ตัวเลข ได้จำนวนว่าใครเสพ ใครค้านะฮะอันนี้ต้องฝากกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะช่องทางติดต่อสื่อสารช่องทางต่างๆเนี่ยท่านส่งมาได้หมดทุกทางนะถ้ามีข้อมูลมาเราเป็นคนที่เสพถ้าเป็นผู้ป่วยเป็นผู้ติดก็เข้าสู่กระบวนการบำบัดหรือถ้าผิดเกินไปก็เป็น ต้องดำเนินคดีก็ต้องดำเนินคดีนะครับแล้วก็ผู้ค้านะครับก็ต้องช่วยกันดำเนินการไม่ให้มีโดยเด็ดขาดท่านทราบข้อมูลเบาะแสที่ไหนนะครับ แจ้งเลย นะครับ
เครื่องแบบแต่ว่าพกพาอาวุธปืนเห็นด้ามปืนโผล่ออกมายังไงมั้งครับเพราะว่าปัจจุบันมีกรณีนี้เกิดขึ้นหลายหลายรายด้วยกันครับ
ก็
ไปเดินห้างก็มีหรือเติมน้ำมันก็มีพอลงไปเราเห็นอาวุธปืนแต่ว่าแต่งนอกเครื่องแบบเนี่ยเราจะรู้ได้ไงเขาเป็นเจ้าหน้าที่อะครับ เราจะมี
ตัวนี้มีระเบียบปฏิบัติอยู่ชัดเจนนะครับว่ากรณีที่เป็นเจ้าหน้าที่ ที่นอกเครื่องแบบไปต้องมีตัวเลขเมื่อเช้าที่ทางสาธารณสุขบอกประมาณ187 คนที่อยู่ในกระบวนการรักษา รับยาอย่างต่อเนื่องตัวนี้เราต้องจัดระบบการดูแลว่าเขา อยู่ในกระบวนการรักษาต่อเนื่องหรือกินยาถ้ากินยามันจะช่วยได้แล้วก็อีกอันที่ต้องวิเคราะห์ออกมาว่า
ปืนล่าสัตว์นะครับที่ผ่านมา6 วันยังตั้งแต่ 10 ถึง 16 ยังในพื้นที่เรายังไม่เจออาวุธสงครามเลย นะครับก็จะมีแต่ปืน เป็นปืนแก๊ปแล้วก็เป็นปืนซึ่งเป็นปืนติดมือ ปืนติดมือเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องเดี๋ยวทางตำรวจก็ต้องขยายผลต่อ นะครับว่าส่วนไหนเป็นปืนมาจากไหนนะครับเจ้าของเดิมเป็นใครมีการแจ้งหายไว้หรือไม่นะครับ
แล้วกรณีของยาเสพติดนอกจากอาวุธปืนแล้วยาเสพติดเป็นยังไงบ้างตัวเลขในช่วง10 วันที่ผ่านมา
ตัวเลขตอนนี้ ที่จับได้ก็จะเป็น ผู้ค้านะครับซึ่งตัวเลข อาจจะเป็นช่วงที่ระดมกันทั้งประเทศนะครับที่มีอยู่ในชุมพรก็แค่ มากสุดหลักร้อย นะครับหลักร้อยเมตร
นะครับตัวนี้ในส่วนของผมเนี่ยผมจะกำชับในส่วนของ พนักงานฝ่ายปกครองที่อาจจะมีการพกอย่างนี้ไปนะครับ
นอกจากฝ่ายปกครองแล้วตำรวจแล้วมีแล้วก็ทหารแล้วจะมีฝ่ายอื่น
ว่าของการพกพาอาวุธปืนเนี่ยทุกหน่วยมีแนวปฏิบัติอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวในการประชุมเดี๋ยวจะเรียนว่าขอให้เป็นแนวปฏิบัติที่เป็นแนวเดียวกันทุกหน่วยครับจะออกมาว่าถ้าแต่งเครื่องแบบผู้การผมแล้วก็ทางสาธารณสุขว่าคนที่มีอาการทางจิตเนี่ยตอนนี้ ขอให้สำรวจแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ส่งถือว่าเดี๋ยวผมจะดูตัวเลขนะแล้วก็มีการตรวจสอบ
คนคุ้มคลั่งมันก็จะมีปืนแหเป็นที่เป็นแห
ส่วนนี้คืออะไรครับ อ๋อจับ
คุม นะครับมีปืนไฟฟ้า
อ๋อ
โดนใช้ในการเข้าไปดูว่าตำรวจจะเข้าทางไหนให้ปลอดภัย
อ๋อตรงนี้คืออุปกรณ์ในการจับ
อันนี้ที่จับได้อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำงานในการปราบปราม
ครับ
นะครับในการป้องกันในการจับกุมคนร้ายที่มี
อันนี้คืออะไรครับ
เป็นปืนอัดลมเป็นปืนยางอันนี้เป็นอุปกรณ์ปืนที่เป็น ยิงแล้วเป็นแหไปคุมคน ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์ไม้งามอันนี้ปืนไฟฟ้าครับ
ในพื้นที่ของเราเนี่ยมีใครที่มีพฤติกรรมมีนะครับตัวทางราชการได้สั่งการมาชัดเจนว่าในทุกหน่วยเนี่ยขอให้ตรวจสอบแล้วก็มันเป็นบทเรียนแล้วนะครับอันที่หนึ่งนะครับอันที่หนึ่งนะที่เราคุยกันเลยนะฮะที่ผมเรียนเชิญท่านผู้การนะครับคุยกันเลยไม่ต้องรอสั่งการ นะผมคิดว่าทุกอันเนี่ยมีมาตรการ
ไม่บ่อยอันนี้เพิ่งจับได้ช่วงระดมทั้งหมดเลยคือช่วงระดมเลย
มันปืนที่เขาสั่งเข้ามาหรือยังไงครับ
ไม่ประกอบเอง
ประกอบเอง
ก็ปืนอัดลม
ไทยประดิษฐ์นั่นแหละผมว่า
ปืนประกอบเองแล้วมีท่อมีอะไรฮะอันนี้
นะ